สวัสดีครับ อันนี้เป็นกลุ่มไอ้นี่นะครับ ไอ้ตู้ไฟเนาะ ก็นี่ก็เป็นแอป Blynk นะครับ ซ้ายมือเนี่ยนะ แอป Blynk นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไลน์เนาะ ไลน์นะครับ ตอนนี้มันแจ้งเตือนมา4อันอยู่นะ ทีนี้ จากที่คุยกันเนาะก็คือเราจะใช้ไอ้ LDR เนี่ย มาแปะไว้ที่หน้าตู้ไฟของเขานะครับ ถ้าตู้ไฟเขาดับ เราก็ดับ นะครับ ถ้าตู้ไฟเขาติดเราก็ติดนะครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาลองกันนะครับ เดี๋ยวลองตัวแรกก่อนนะครับ นะครับ ตัวแรกนะครับ เมื่อกี้แสงไปโดนตัวที่2ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนะ มันไม่มีอะไรบังนะครับอันนี้เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าเอาใหม่ใหม่ใหม่แล้วกันครับ มันบอกละอันนี้คือดับนะครับ ดับก็เตือนเนาะดับก็เตือนแล้วก็ติด ก็เตือนนะครับ นี่นะครับแอป Blynk ก็จะโชว์สถานะเปิดด้วยนะครับ แล้วก็ไลน์ก็จะแจ้งเตือนว่าเปิดนะครับ สำหรับตัวที่1เนาะ เอาออก มันก็จะแจ้งว่า off นะครับ แล้วก็ Blynk ก็จะตัดไปด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ เอาใหม่เนาะ เดี๋ยวตัวที่2บ้างนะครับ2 on นะครับBlynk ก็โชว์นะครับ2 off คือผมจะบอกให้ฟังนะครับว่าการทดลองแบบนี้ อย่าให้ไลน์มันเตือนรัวๆนะครับ ถ้าไลน์เตือนรัวๆไลน์จะแบนนะ ต้องค่อยๆทดลองทีละตัวนะครับนี่ตัวที่3นะครับ เห็นไหมครับ LED 3ก็ on เนาะ เอาออก3ก็ off นะครับ แจ้งเตือนทั้งเขียวทั้งดับเอ้ยทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ นี่ตัวที่4นะครับ4 on เอาออกก็4 off นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็คือรีเลย์เนี่ยถ้ารีเลย์ไฟติดไฟไฟหน้าก็ต้องติดอยู่แล้วนะครับ ถ้ารีเลย์ทำงานไฟก็ต้องทำงานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่อไฟเฉยนะครับ ก็ตามนี้เนาะครับ รีเลย์1ก็ติดนะครับนี่2นะครับ เตือนได้ทุกตัวนะครับ4 4 off เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ